สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆเข้ามาทับอยู่ ซึ่งทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าบุตรหลานหรือบริวารเนี่ยน่าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตากันนะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองปรากฏไพ่การทำงาน เดือนนี้เป็นเดือนที่ขยัน เป็นเดือนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกิดโอกาสในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆด้วย หรือคนที่เกิดปีระกาเองต้องขยันแหละ ต้องสร้างผลงานให้มากๆเข้าหาลูกค้านะคะ แล้วก็ติดต่อธุรกิจการงานให้เยอะๆหน่อยนะ จะมีความสำเร็จนะคะ ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของงานหรือธุรกิจ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อันนี้ต้องระมัดระวังปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน แต่ว่ามองว่ายังปรับปรุงฟื้นฟูแก้ไขได้นะ รวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่าง ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วย หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินบางอย่าง หรือปัญหาด้านกฎหมาย อันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันในตำแหน่งนี้นะ แต่มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังพูดคุยกันได้หรือยังปรับกันได้นะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี น่าที่จะเข้ามานะคะทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือเข้ามาช่วยเหลือทุกเรื่องเลย ในตำแหน่งนะของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า บางคนมีการต่อเติม มีการซ่อมแซม หรือมีการโยกย้าย บางคนมีเรื่องของการซื้อหรือการขายนะ ก็ถือว่าบางคนมีการประกาศขายบ้านนะคะ หรือการเซ้งร้านนี่ถือว่าเป็นสถานการณ์นะ รวมถึงนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องไปตรวจสอบในตำแหน่งของบ้านหรือร้าน ว่ามีส่วนไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวไหมให้ไปแก้ไขซะ จะทำให้สุขภาพร่างกายของคนในบ้านดีมากขึ้น รวมถึงนะคะ เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนนี่มีปัญหาเรื่องของคดีความก็อาจจะเอาในเรื่องของบ้านนี่แหละนะคะ หรือว่าต้องมีเรื่องของการประกันน่ะนะ หรือมีทรัพย์สินไปค้ำประกัน มันก็เป็นสถานการณ์ที่เข้ามานะ ฉะนั้นต้องยืนอยู่บนความรอบคอบเหมือนกันนะ เพราะอิทธิพลของตำแหน่งของบ้านมันก็ยังมีไพ่เสียหายเข้ามาทับอยู่ แต่ว่ามันเป็นไพ่การปรับเปลี่ยนไง ถ้าเราแก้ไขปรับเปลี่ยนมันทำให้ตัวของบ้านหรือร้านนี่ดีมากขึ้นนะคะ แต่เงินทองนี่มันยังเข้ามาไม่เต็มไง มันเข้ามาเนี่ยนะมันโดนไพ่เสียหายออกไป เหมือนกับว่าพอเข้ามาปุ๊บมันต้องไปใช้จ่ายหนี้สินนะคะ หรือว่าพอเข้ามาปุ๊บมันมีเรื่องให้ต้องเอาออกไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือต้องไปฟื้นฟูแก้ไขตลอดเวลา บางคนนี่ทำบ้านมานานละ สร้างไม่เคยเสร็จสักทีอ่ะนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบรีบทำให้เสร็จนะคะ จะได้ทำให้นะในเรื่องของโอกาสต่างๆ เข้ามาในตัวบ้านมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์นี่แหละนะคะ แล้วคนในบ้านไปสังเกตดูมีอาการเจ็บป่วยไหม แล้วเวลาเจ็บป่วยนี่เจ็บป่วยทั้งครอบครัวเลยนะอยู่กัน 4-5 คนเนี่ย 3-4 คนเนี่ยเจ็บป่วยหมดเลยนะไปสังเกตดูถ้ามีเรื่องของการเจ็บป่วยหรือมีเรื่องของการผ่าตัดใหญ่ต้องหาเวลานะทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือต้องไปตรวจดูว่าตรงไหนมันเป็นรอยรั่วรอยแตกเราไปซ่อมไปแก้นะแล้วพื้นบ้านนี่ทรุดหรือเปล่าคือบางคนถ้ากำลังจะไปซื้อบ้านน่ะ หรือจะไปเซ้งร้านนะคะก็ต้องตรวจสอบว่าตรงนั้นน่ะมันมีปัญหาอะไรไหมมีพื้นทรุดไหม แล้วก็พื้นแข็งแรงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะก็ถือว่ายังไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหายนะคะยังมีไพ่ดีๆเข้ามาอยู่นะก็ถือว่ายังสามารถปรับเปลี่ยนหรือปรับแก้ได้และทำให้เกิดในเรื่องของความมั่นคงในตัวบ้านหรือตัวร้านอยู่ในตำแหน่งของญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ถือว่าญาติพี่น้องยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะโดยเฉพาะญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างเรื่องสุขภาพนะคะหรือมีปัญหาติดขัดจะสามารถแก้ไขไปได้หรือกำลังมีข่าวดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งนะคะของบริวารถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีจะได้บริวารที่เก่งบริวารที่ขยันเข้ามาช่วยเหลืองานในตำแหน่งของลูกก็จะมีข่าวดีด้านการงานการเรียนแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนใกล้ๆร้านนี่ถือว่าดีมากๆจะได้เพื่อนที่ดีเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆตำแหน่งของการช่วยเหลือมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะโดยเฉพาะนะคะอาจจะเป็นคนผิวขาวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือไล่เลี่ยกันแหละอาจจะเข้ามาคนที่เกิดปีระกานี่เป็นคนที่กำลังมีความคิดนะที่จะไปเรียนต่อหรือศึกษาต่อหรือมีความคิดที่จะขยับขยายธุรกิจบางอย่างรวมถึงนะคะอาจจะมีความคิดที่จะไปทำบุญใหญ่ นี่มองว่านะส่งผลในด้านดีนะคะก็เป็นคนที่มีความคิดใจบุญใจกุศลแหละหรือบางคนก็อาจจะกำลังเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพื่อที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการทำงานไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็บอกว่าโอกาสต่างๆยังคลี่คลายไปได้แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาอาจจะต้องใช้จ่ายเงินนะเพื่อที่จะเข้าไปทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวได้ดีหรือได้ลงตัวมากขึ้นนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีระกาถือว่าส่งผลในด้านดีเป็นเดือนที่ยังมีอิทธิพลของไพ่7ไม้เข้ามานะคะซึ่งนะคะการทำงานนี่ยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่เกิดโอกาสแน่นอนคนที่ว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานส่วนคนที่ทำงานประจำขยันเยอะๆจะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสหรือมีข่าวดีนะคะสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือตำแหน่งที่เป็นปัญหาคือผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเข้ามานะคะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะหรือเข้ามาทำให้การทำงานของคนที่เกิดปีระกายังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะฉะนั้นต้องเข้าไปกระชับความสัมพันธ์นิดนึงนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานหรือการเคลื่อนไหวต่างๆนี้เกิดความราบรื่นแล้วก็ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมส่วนในเรื่องของการเงินนี้ต้องมองว่าคนที่เกิดปีระกาเนี่ยรายได้การเงินนี้ยังดี นะเพราะอิทธิพลของไพ่7เหรียญ9เหรียญเข้ามาเนี่ยธุรกิจที่ลงทุนไปยังเกิดกำไรนะแล้วก็งานหรือการเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยขยันมากนะก็ได้เงินเยอะนะคะแล้วก็คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยหรือเข้ามาให้การอุปถัมภ์กันถือว่ารายได้การเงินนะคะยังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ส่งผลดีด้วยแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเดือนนี้จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมร้านหรือการซ่อมรถนะฉะนั้นอาจจะต้องไปควบคุมตรงส่วนนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะมีนะคะคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่คนโสดนะคะอยู่ในช่วงที่อาจจะต้องค่อยๆศึกษากันน่ะหรือค่อยๆพัฒนากันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันมาก่อนนะแต่เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะโดยเฉพาะจะมารื้อฟื้นในเรื่องของปัญหาต่างๆให้เกิดความลงตัวมากยิ่งขึ้นถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยสามารถที่จะอยู่ด้วยกันไปได้ก็จะอยู่กันต่อไปเป็นความรักที่ให้กำลังใจกันแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขก็อาจจะมีการหย่าร้างกันนะหรือว่ามีการเลิกลากันด้วยดีนะคะมันก็จะมีการพูดคุยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เข้าใจกันนะหรือว่ายังมีการตกลงกันนะคะ ด้วยเหตุผลน่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังนะคะปัญหาโรคเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาเรื้อรัง รวมถึงปัญหาโรคซึมเศร้านะคะโรคคิดเยอะคิดมาก อาการแสบท้องอ่ะหรืออาการแสบร้อนอ่ะบริเวณทรวงอกอ่ะหรือช่องท้องกระเพาะอาหารอ่ะ ปัญหากรดไหลย้อนอ่ะ รวมถึงนะคะในตำแหน่งนะของลำคอต่อมไทรอยด์อาจจะมีการอักเสบบ้างอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบดู ระบบทางเดินหายใจสมองหรือปลายประสาทอันนี้อาจจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเรื่องของอุบัติเหตุนะคะซึ่งก็ยังต้องระมัดระวังนะของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อต่างๆการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้นะคะฉะนั้นต้องดูแลนะแต่เดือนนี้ยังเห็นไพ่ที่ดีนะคิดว่าสุขภาพร่างกายหน้าที่จะยังเยียวยาได้หรือถ้ามีปัญหาสุขภาพนะยังฟื้นตัวได้หรือยังเจอคุณหมอที่เก่งเข้ามาดูแลเข้ามารักษานะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องดูแลใส่ใจนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดหรือสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องหรือคนรักด้วยนะคะซึ่งก็ต้องไปดูแลหรือไปเตือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าการทำงานเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยนะคะหรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแหละบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีความคิดที่จะโยกย้ายฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจเป็นเดือนที่ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนหรือคนที่จะเปลี่ยนงานต้องหางานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนมองว่ายังมีไพ่การทำงานที่ดีนะถ้าไปหางานที่ใหม่จะได้นะอย่าเพิ่งรีบออกมาตอนยังไม่ได้งานใหม่นะมันจะกลายเป็นคนว่างงานทันทีเลยนะคะควรที่จะรอดูสถานการณ์ในเรื่องของการทำงานไปก่อนเพราะเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานถึงจะมีปัญหายังแก้ไขไปได้นะ บางคนรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถามว่ามีโอกาสไหมมีแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่ยิปซีสรุปว่าการเงินมาจากงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่การเงินเด่น หรือคุณสุภาพสตรีนี่แหละจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของรายได้การเงินมีการเคลื่อนไหวที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่ยิปซีสรุปว่าสำหรับคนโสดคนที่เข้ามาคุยอ่ะยังตัดสินใจไม่ได้นะยังมีเรื่องของความลังเลสงสัยอยู่ อันนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของความคิดที่แตกต่างกันบ้าง ก็ให้ไปปรับกัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ไพ่ยิปซีสรุปว่ายังเตือน ก็สอดคล้องกันแหละ เรื่องของอาการอุบัติเหตุ อาการบาดเจ็บ อาการผ่าตัดนะเรื่องโรคเครียดนะคะ หัวใจ ความดัน การไหลเวียนของเลือดนะคะ หรือการอักเสบภายในอาจจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะคะ ก็บอกว่าการทำงานนี้อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ แต่ยังตกลงกันได้นะคะ ยังพูดคุยกันได้หรือมีการร่วมหุ้นลงทุนกัน ฉะนั้นในเรื่องของการเจรจาหรือการตกลงหรือการร่วมงานกัน ยังถือว่าเกิดโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขเตือนระมัดระวังจะมีปัญหาด้านการเงิน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ หรือการปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือบางอย่าง แล้วก็อาจจะถูกปฏิเสธด้านการเงินนะ คือบางคนเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าการเงินการทองมันไม่ไหลลื่นน่ะของการขายสินค้าเนี่ยถ้าขายแบบเงินเชื่อ อันนี้มองว่ามีปัญหาแน่นอน หรือบางคนเนี่ยนะ ไปซื้อของมาขายก่อนน่ะแล้วค่อยจ่ายทีหลังแบบนี้อันนี้มองว่าจะถูกปฏิเสธนะคะ ในเรื่องของการให้เครดิตน่ะอันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการเงิน หรือคนที่ทำงานประจำอ่ะก็ยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ หรือการเงินที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอ่ะใจเย็นๆรอดูสถานการณ์ไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะเป็นความรักที่มีปัญหากัน แต่ยังปรับกันได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบางคนนี่นั่งนานยืนนาน หรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับช่องปาก แล้วก็เป็นเดือนนะคะที่อาจจะมีเรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆ รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่ต้องไปตรวจสุขภาพ บางคนนี่ถึงเวลานัดแล้วนะ แต่ไม่ไปตรวจอันนี้ต้องไปตรวจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ การทำงานค่อนข้างโดดเด่น เป็นเดือนที่ต้องขยัน เป็นเดือนที่ต้องสร้างผลงานให้มากๆ จะประสบความสำเร็จแล้วมีความก้าวหน้า คนที่ว่างงานแล้วเกิดวันอาทิตย์ขอให้ไปสมัครงานจะได้งาน หรือมีความคิดที่จะทำอะไรนะ ก็ถือว่าจะเกิดความสำเร็จ หรือว่ายังคิดไม่ออกให้ไปถามเพื่อนนะ เพื่อนจะนำในเรื่องของข่าวดีหรือการทำงานมาให้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานนะ ถือว่าความขยันจะสร้างเม็ดเงิน หรือทำให้เกิดรายได้ที่เกิดสภาพคล่องส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่จะเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานโอกาสหรือการเริ่มต้นที่เข้ามาไม่ควรรีรอนะควรที่จะทำเลยจะทำให้มีเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีความคิดที่จะเปิดธุรกิจใหม่หรือเคลื่อนไหวหรือขยับขยายอะไรอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารลูกน้องบ้างหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่บ้างแต่มองว่ายังจัดการได้นะคะฉะนั้นการทำงานนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้า ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเพราะเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการหารายได้นะคะยังมีความมั่นคงแต่ให้ระมัดระวังจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนโดยเฉพาะในเรื่องของการซ่อมแซมหรือการต่อเติมบางอย่าง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะแต่ให้ปรับความสัมพันธ์กันบ้างสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดสมองอาการอักเสบภายในหรือการขยายตัวของเนื้อเยื่อหรือเนื้องอก คนที่เกิดในช่วงนะคะวันอังคารถ้าทำธุรกิจการงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแพทย์พยาบาล ทำงานเป็นงานข้าราชการนะทหารตำรวจ ทำงานเป็นช่างเป็นวิศวะนะคะหรือว่าทำงานขายประกันภัยประกันชีวิตประกันสุขภาพ รวมถึงนะขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมูลนิธิต่างๆช่วยเหลือนะคนที่ตกทุกข์ได้ยากนี่มองว่าถูกโฉลก มีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหญ่ๆนะคะ ก็ถือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีแหละ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้อาจจะเหนื่อยบ้างหรือมีการปรับเปลี่ยนบ้างแต่ยังเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องของการประกาศผลงานฉะนั้นต้องตั้งใจทำงานหรือสร้างผลงานให้มากๆจะโดดเด่น มันจะเป็นเดือนที่มีปัญหาแต่มันจะสิ้นสุดปัญหาทุกเรื่องและทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เป็นหนี้จะสามารถชำระหนี้หรือใช้หนี้ได้เสร็จสิ้น คนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความจะได้รับการเงินที่มาจากการชดเชยนะคะตรงส่วนนี้ หรือคนที่อยู่ในวัยเกษียณเงินก็อาจจะมีเรื่องของรายได้เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าการเงินจะมีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีนะคะ บางคนนี่มีปัญหาแบบยืดเยื้อเรื่องของมรดกต่างๆนี่ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆนี่ก็จะลงตัวนะการซื้อหรือการจะขายอะไรถือว่ายังส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักอาจจะเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้วมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในเรื่องของความรักอีกรอบหนึ่งนะคะ หรืออาจจะพบรักกับคนที่ประกอบอาชีพที่พูดมานะหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันแหละแต่จะพูดคุยกันอย่างที่พูดไปตอนต้นแหละ ก็คือเรื่องของการหย่าร้างนะก็จะพูดคุยกันด้วยดีนะคะหรือว่าถ้าอยู่ด้วยกันได้นะหรือปรับความสัมพันธ์กันได้ก็จะอยู่กันต่อไปสุขภาพร่างกายถ้ามีอาการเจ็บป่วยนะคะมันก็จะกลับมาเรื้อรังแต่จะสามารถฟื้นตัวได้เร็วนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเคราะห์นะ จะเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่เลย หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึง ก็คือบริจาคเลือด บริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือเข้าไปช่วยเหลืออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ อันนี้มองว่าดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี่ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของงานนะ ถือว่างานยังเกิดโอกาสอยู่ แต่ให้ระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้บางส่วนจะเข้ามานะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านผลประโยชน์บ้าง โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินด้านผลประโยชน์ หรือเรื่องของมรดกต่างๆ แต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการขายที่ขายทางนี่ถือว่าเกิดโอกาสค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่กำลังจะไปซื้อที่ ให้ตรวจสอบดูด้วยว่าที่ที่จะซื้อเนี่ยนะคะ บางทีเขาตั้งราคาไว้สูงริบเลยนะ ไปดูว่าที่ที่เราจะซื้อเนี่ย อนาคตมันอาจจะเป็นที่ที่เหมือนกับว่ามันไปติด วัดหรือเปล่า ติดที่ป่าช้าไหม น้ำท่วมบ่อยหรือเปล่า คือที่ที่จะไปซื้อต้องตรวจสอบดูนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นที่ที่ ไม่ได้สร้างมูลค่าอันนี้ให้ไปตรวจสอบหรือให้ไประวังแล้วกันเรื่องของการซื้อที่ซื้อทาง คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นนะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีทั้งเรื่องงาน การเรียนการศึกษา การสอบการบรรจุการคัดเลือก เรื่องของการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะ นี่คือข่าวดีเลย การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง เรื่องของความรักคนโสดโดดเด่น มีคนเข้ามาคุยเป็นรักต่างวัยหรืออายุไล่เลี่ยกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี รวมถึงบางคนนี่บุตรหลานบริวารลูกน้องหรือลูกหลานเนี่ยอาจจะเข้ามานำข่าวดีหรือนำในเรื่องของความสดใสมาให้ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ถือว่าดวงชะตานี้ส่งผลด้านดี การทำงานอาจจะมีความรับผิดชอบมาก แต่ถือว่าจะเกิดความก้าวหน้าแน่นอน รวมถึงผู้ใหญ่จะไว้เนื้อเชื่อใจให้มอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้อ่ะ ฉะนั้นต้องเต็มที่นะ อย่าไปบ่นนะ ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ รวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังอบรมงาน กำลังที่จะ ไปแบบศึกษาต่อด้วยนะ หรือบางคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังเรียนน่ะ ก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องของการเรียน แต่ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ อาจจะเป็นเดือนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญการกุศลเนี่ยนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ ต้องเข้าหาผู้ใหญ่เยอะๆนะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายแหละ แต่ถือว่ารายได้การเงินยังได้รับการช่วยเหลือ ก็จะไป มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมบ้าง เรื่องของการยกย้ายบ้าง หรือว่าเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ หรือการขยายในเรื่องของธุรกิจ แต่มองว่ามันเป็นการเงินที่ยังเกิดโอกาสแหละนะคะ บางคนนี่ก็คือขอทุนการศึกษานะ อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับเราต้องขยายวงเงินแหละ หรือขอทุนเพิ่มอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่ายังได้รับการช่วยเหลือ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ไม่ได้มีปัญหากันแต่ให้ปรับความหวานกันหรือให้หาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคู่ ที่มีศีลเสมอกัน เป็นคู่ที่คอยช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์กัน คู่ทุกข์คู่ยากอ่ะช่วยแบ่งเบาภาระนะความเหน็ดความเหนื่อยนะฉะนั้นถือว่ามันจะต้องมีเรื่องของการสร้างกุศลต่อเนื่องไปเรื่อยๆชีวิตรักชีวิตคู่ก็จะราบรื่น คนที่เกิดนะในช่วงวันเสาร์นะถือว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องของความสบายใจนะในเรื่องของการทำงานไม่ได้เป็นคนทำงานเองอ่ะบางคนเป็นแม่บ้านนะคะแต่ก็ถือว่านะคะไม่ได้ส่งผลด้านลบ บางคนนี่ ทำงานสบายๆแต่ว่ามีคนวิ่งเต้นให้ไงเราเป็นคนควบคุมงานแต่มีคนวิ่งทำงานเหนื่อยๆให้อันนี้ถือว่าการทำงานยังดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นความรักที่ยังให้กำลังใจกันนะก็เป็นคู่ที่อยู่กันได้นะ บางคู่นี้คือบางคนนี้ร้อนอีกคนหนึ่งเย็นนะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ด้วยกันได้นะคะปรับกันได้แหละนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะก็มองว่านะคะเดือนนี้มันเริ่มต้นด้วยการทำงานนะเราก็ต้องสู้เต็มที่เลยและไพ่ที่เก่งๆนี่ออกมาเยอะนะไพ่เจ็ดไม้ที่ก็เก่งแล้วนะกล้าที่จะทำงานนะคะ9เหรียญเข้ามาด้วยนี่เงินมาจากงานเลยขยันปุ๊บเงินเข้าขยันปุ๊บเงินมาเห็นไหมคะไพ่นักมายากลคือความสามารถความคิดการตัดสินใจการใช้คำพูดการเจรจา ไพ่พระนะคะก็รับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างศึกษาเรียนรู้พัฒนาไพ่เดอะสตาร์ชื่อเสียงเห็นไหมคะเรื่องของความโด่งดังไพ่การเงินตัวเลขผลตอบรับก็ดีด้วยนะคะก็มีเรื่องของความสบายใจในหลายๆเรื่องนะคะฉะนั้นคนที่เกิดปีระกาไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่ทำให้ตัวเองอย่างเดียวแต่ยังทำให้คนรอบข้างนะคะยอมรับด้วยนะคะแล้วก็ทำให้คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวรู้สึกสบายใจด้วยฉะนั้นต้องขยันต้องสู้นะคะจะมีเรื่องของความสำเร็จวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันอังคารค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ